สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เราก็ยังเรียนอยู่ในเรื่องการวัดความยาวเหมือนเดิม ส่วนหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้คือ การบวกและการลบเกี่ยวกับความยาว การบวกและการลบเกี่ยวกับความยาว อ่ะไปดูกันเลยค่ะ อ้าว ในสถานการณ์นี้นักเรียนเห็นกระดาษสายรุ้งไหมคะ ที่เป็นโค้งๆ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 อยู่ด้านบนมีสีแดงกับสีเขียว เขาบอกว่ากระดาษสายรุ้งสีแดงยาว สามเมตร สี่สิบสอง เซนติเมตร กระดาษสายรุ้งสีเขียวยาว สี่เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ครูแพรอยากทราบว่า กระดาษสายรุ้งทั้งหมด ยาวเท่าไร กระดาษสายรุ้งทั้งหมดยาวเท่าไร ต้นกล้าบอกว่า ก็นำ สามเมตร รวมกับ สี่เมตร ได้ เจ็ด เมตร หลังจากนั้นก็เอาเซนติเมตร สี่สิบสอง เซนติเมตร รวมกับ ห้าสิบ เซนติเมตร ได้ เก้าสิบสอง เซนติเมตร ดังนั้นกระดาษสายรุ้งทั้งหมดยาว เจ็ด เมตร เก้าสิบสอง เซนติเมตร แบบนี้ ต้นกล้าเอาเมตร หน่วยเป็นเมตรมาเมตรบวกกับเมตร แล้วก็เอาเซนติเมตรมาบวกกับเซนติเมตร ก็ได้คำตอบออกมา อ้าว เราไปดูกันเลยนะคะ อ่า ข้อเมื่อกี้เลย กระดาษสายรุ้งสีแดง ยาว สาม เมตร สี่สิบสอง เซนติเมตร เอามารวมกันใช่ไหมลูกก็เป็นการบวกกับกระดาษสายรุ้งสีเขียวยาว สี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร อย่าลืมนะคะ หน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตรต้องอยู่แยกกันแล้วก็วางหน่วยให้ตรงกันแบบนี้ อ้าว เราจะเริ่มค่ะ กระดาษสายรุ้งทั้งหมดยาว ครูแพรถามก่อน เราควรบวกหน่วยไหนก่อนคะ เมตรหรือเซนติเมตร การบวกเราต้องบวกจากหลังไปหน้าก็ต้องบวกจากเซนติเมตรก่อน สี่สิบสอง บวกกับ ห้าสิบ ได้ เก้าสิบสอง สาม บวก สี่ ได้ เจ็ด ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่า กระดาษสายรุ้งยาวทั้งหมด เจ็ด เมตร เก้าสิบสอง เซนติเมตร เห็นไหมคะ บวกจากเซนติเมตร แล้วค่อยไปบวกเป็นเมตร ตอบ เจ็ด เมตร เก้าสิบสอง เซนติเมตร อ้าว มาดู ตัวอย่างที่หนึ่ง ยี่สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร รวมกับ สิบสอง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร รวมกับคือการบวก อ่ะ เราก็มาตั้งบวกนะคะ อ้าว เมตรกับเซนติเมตร แยกหน่วยแบบนี้นะคะ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ห้า ยี่สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร รวมกับคือบวก บวกกับ สิบสอง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร อ้าว เริ่มบวกจากไหนก่อน เริ่มบวกจากเซนติเมตรก่อน ห้าสิบ บวก เจ็ดสิบห้า ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร หลังจากนั้นไปบวกเมตรค่ะ ยี่สิบสอง บวกกับ สิบสอง ได้ สามสิบสี่ เมตร แต่ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร แล้วก็เอา หนึ่งร้อย เนี่ย จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ไป ดึงไปมันก็จะเป็น สามสิบห้า เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร จาก หนึ่งร้อย เซน แปลงร่างไปเป็น หนึ่ง เมตร ใช่ไหม สามสิบสี่ บวก หนึ่ง ก็เป็น สามสิบห้า เป็น สามสิบห้า เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่า สามสิบห้า เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร นี่ไงไม่ยากเลยเนาะ เริ่มบวกจากเซนติเมตรก่อน แล้วค่อยไปบวกเมตร บวกจากเซนติเมตร แล้วค่อยไปบวกเมตร อ้าว ต่อไป สามร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร รวมกับ หก เมตร เก้าสิบห้า เซนติเมตร อ้าว ครูแพร อันแรกทำไมมีแต่เซนติเมตรล่ะ เราก็ต้องทำให้เป็นอะไรด้วยเป็นเมตรใช่ไหมคะ เรารู้ว่า หนึ่งร้อย เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร อันนี้ สามร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ก็จะเท่ากับกี่เมตรล่ะ สาม เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร อ่า เมื่อรู้แล้วเราก็มาตั้งค่ะ เมตรกับเซนติเมตรเหมือนเดิม สามร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร เราเขียนได้เป็น สาม เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร รวมกับคือบวก บวกกับ หก เมตร เก้าสิบห้า เซนติเมตร เริ่มบวกจากไหนก่อนลูก บวกจากเซนติเมตร ห้า บวก ห้า เป็น สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง เก้า บวก สอง เป็น สิบเอ็ด บวกอีก หนึ่ง เป็น สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม บวก หก เป็น เก้า รู้แล้วว่าตอบ เก้า เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร อ่า แต่เซนติเมตรมันเป็นไง มันเกินอะไรแล้ว เกิน หนึ่งร้อย แล้ว เราปัดไปเป็นเมตรได้ไหม ได้ ปัดไป หนึ่ง ก็กลายเป็น สิบ เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ข้อนี้ตอบ สิบ เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อ้าว ง่วงหรือยังคะ ต่อไป ห้า เมตร มากกว่า สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ ห้า เมตร มากกว่า สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ เมื่อเมื่อถามว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ แบบนี้เป็นการเปรียบเทียบเราจะใช้การลบในการแก้ปัญหา ห้า เมตร มากกว่า สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ก็ตั้งค่ะ ห้า เมตร ก็คือ ห้า เมตร กับ ศูนย์ เซนติเมตร ลบ สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร เริ่มลบที่ไหนก่อน เริ่มลบที่เซนติเมตร มี ศูนย์ เซนติเมตร ลบออกไป เจ็ดสิบ ได้ไหม ไม่ได้ เราก็ไปทำอะไรคะ ไปยืมมาเหมือนเดิม จาก ห้า เมตร ก็กระจายให้เขาไปใช่ไหมคะลูก จาก ห้า กระจายให้เขาไปเหลือ สี่ กระดึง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 ไปตรงนู้น จาก ศูนย์ กลายเป็นอะไร หนึ่งไหม ใช่ หนึ่งไหม หนึ่ง เมตร เมื่อมาอยู่เป็นเซนติเมตร ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตร เห็นไหมคะ ให้เขามา หนึ่ง เมตร พอมาถึงเซนติเมตร ต้องกลายเป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตร อ่ะ หลังจากนั้นลบต่อเลยค่ะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ลบ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ได้เท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร มาหลักเมตรค่ะ สี่ลบสามได้ หนึ่ง ข้อนี้ตอบ หนึ่ง เมตร สามสิบ เซนติเมตร ห้า เมตร มากกว่า สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร อยู่ หนึ่ง เมตร สามสิบ เซนติเมตร เห็นไหมคะ ไม่ยากเนาะลูกเนาะ ต่อไป แปดร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร น้อยกว่า สิบ เมตร สิบเจ็ด เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ แปดร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร น้อยกว่า สิบ เมตร สิบเจ็ด เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ดูสิ มันน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ แบบนี้เป็นการลบใช่ไหมคะ อ่า อย่าลืม แปดร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร เท่ากับ แปด เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร เก่งมากค่ะ แปดร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร เท่ากับ แปด เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร อ่า ตั้งเหมือนเดิม ครูแพรถามหน่อยจะเอา แปด เมตร หรือ สิบ เมตร เป็นตัวตั้ง ก็ต้องเอา สิบ เมตร สิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วย แปด เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร เอาลบ สิบเจ็ด เซนติเมตร ลบออก สี่สิบห้า เซนติเมตร ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องทำอะไรมา กระจายจาก สิบ สิบ เหลือ เก้า ดึง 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 เดินมาถึงเซนติเมตร ต้องกลายเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บวกกับ สิบเจ็ด ก็เป็น หนึ่งร้ อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อย บวกกับ สิบเจ็ด กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หลังจากนั้นลบเซนติเมตรก่อน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบ สี่สิบห้า ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง อันนี้นักเรียนต้องหาเองนะคะ อ่า เก้า ลบ แปด ได้ หนึ่ง ข้อนี้จึงตอบได้ว่า แปดร้อยสี่สิบห้า น้อยกว่า สิบ เมตร สิบเจ็ด เซนติเมตร อยู่ หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เห็นไหมคะ ยากไหมลูกยากไหม ทำเหมือนการลบการบวกธรรมดาเลย แต่เมื่อเมตรมาอยู่ในร่างเซนติเมตรต้องแปลงร่างใช่ไหมคะ จากหนึ่งกระดึงกระดึงมาต้องกลายเป็นหนึ่งร้อยทันที หมดหรือยัง อ่า มีอีก ห้า เมตร สิบ เซนติเมตร รวมกับ สาม เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ รวมกับคือการบวก อ่ะ เหมือนเดิมตั้งเมตรเซนติเมตรให้ตรงกัน ห้า เมตร สิบ เซนติเมตร บวก สาม เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร อ่ะ เริ่มบวกที่ไหนก่อน เมตรหรือเซนติเมตรก่อน เซนติเมตรก่อน อ่า เก้าสิบ บวกหนึ่ง ไอ้ สิบ บวกกับ เก้าสิบ ได้ หนึ่งร้อย ห้า บวก สาม ได้ แปด เอ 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 แต่ แต่ว่าอะไร หนึ่งร้อย เซนติเมตร มันเท่ากับ หนึ่ง เมตร มันแปลงร่างไปได้ยัง แปลงร่างไปแล้ว มันจะต้องเป็น เก้า เมตรพอดี ดังนั้นข้อนี้เราจึงตอบได้ว่า ห้า เมตร สิบ เซนติเมตร เท่ากับ สาม เมตร เก้าสิบ อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ ห้า เมตร สิบ เซนติเมตร รวมกับ สาม เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร เท่ากับ เก้า เมตรนะคะ เท่ากับ เก้า เมตร อ้าว เมื่อกี้ครูแพรพูดผิดลงสคริปต์หรือเปล่าเนี่ย ตั้งสติ ตั้งสติ อ่า มีไหมข้อต่อไปมีไหมดูซิ อ่า ยังมีอีก หก เมตร ห้า เซนติเมตร หก เมตร ห้า เซนติเมตร มากกว่า สี่ เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ หก เมตร ห้า เซนติเมตร มากกว่า สี่ เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ แบบนี้เป็นการเปรียบเทียบเราใช้การลบในการแก้ปัญหา เอาตั้งเมตร เซนติเมตร ตั้งเหมือนกัน อ้าว หก เมตรกับ สี่ เมตร ครูแพรถามหน่อย หนูจะเอาอะไรเป็นตัวตั้ง ก็ต้อง หก เมตร ห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ลบด้วย สี่ เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร เอาครูแพร ห้า มันลบออก ยี่สิบ ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องกระจายจาก หก หก เหลือ ห้า ให้เขากระดึงกระดึงกระดึงมา หนึ่ง มาถึงเซนติเมตร แปลงร่างเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บวกกับ ห้า ได้ หนึ่งร้อย ห้า หนึ่งร้อยห้าลบยี่สิบได้เท่าไหร่ ได้แปดสิบห้า หลังจากนั้นห้าลบสี่เหลือหนึ่ง คำตอบข้อนี้จึงตอบได้ว่าหกเมตรห้าเซนติเมตรมากกว่าสี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรอยู่หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ้าว มาถึงแล้วค่ะสิ่งที่รอคอย วันนี้ครูแพร จะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด หน้าหนึ่งร้อยสิบสองถึงหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่แบบฝึกหัดอยู่เล่มไหนเล่มที่โชว์บนหน้าจอนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อ้าวให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดและที่สำคัญรักษาสุขภาพนะคะ ออกนอกบ้านให้สวมหน้ากากอนามัยเสมอ หลีกเลี่ยงการไปเล่นกับเพื่อนๆแถวบ้านนะคะ พยายามอยู่บ้านตัวเองรักษาสุขภาพ ครูแพรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ